สวัสดีครับ คลิปบรรยากาศการเดินทางไปศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรตินะครับสำหรับคลิปนี้ ศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติอยู่ถนนแจ้งวัฒนะ แขวงทุ่งสองห้องเขตหลักสี่กรุงเทพนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จริงๆแล้วเนี่ยศูนย์ราชการตรงนี้เนี่ยแอดมินนี้เคยมานานแล้วนะครับ ตั้งแต่ 10 กว่าปีที่แล้วว่าเป็นยังไงกันบ้าง ตอนนั้นมีไม่กี่อาคารเอง ตอนนี้มีหลายอาคารนะแทบจะหลง แล้วก็การที่จะเข้ามาแต่ก่อนเนี่ยรู้แค่ว่าจะต้องเข้าทางถนนแจ้งวัฒนะ ตรงด้านหน้าตรงนั้น แต่ว่าพอมาเดี๋ยวนี้เนี่ยในณปัจจุบันนี้เข้าไปได้ตั้งหลายทางนะครับ อย่างเช่นว่าซอยตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นอีกซอยหนึ่งที่สามารถเข้าไปทะลุได้นะครับ หรือจะเข้าไปมาทางถนนกำแพงเพชร 6 นะครับ ทางศูนย์จุฬาภรณ์เนี่ยก็ได้แต่ว่าแอดมินเองนี้ขับรถผ่านมาก็เลยมาเข้าตรงนี้สำหรับตรงนี้ก็จะมาเป็นช่วงขององค์การโทรศัพท์ แล้วก็ไปรษณีย์ไทยนะครับ แถวๆนี้เป็นที่ทำงานตรงนั้น ในส่วนของทางด้านซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นพวกห้องแถวหรือว่าร้านขายอาหารที่ให้กับพนักงาน เพราะว่าพนักงานค่อนข้างจะเยอะนะครับ ตามตึกตามอาคารไม่ว่าจะเป็นไปรษณีย์หรือว่าองค์การโทรศัพท์เนี่ยก็ถึงแม้ภายในเขาจะมีศูนย์อาหารหรือว่าแต่ว่าหลายๆ คนก็ลงมากินข้างล่างอย่างที่ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ คือคนมันก็แล้วแต่นะครับ กินที่ศูนย์ไม่อร่อยก็ลงมากินเพิงหมาแหงนแบบที่สไตล์เราเห็นเนี่ยเมื่อสักครู่นี้ทางซ้ายมือนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นแอดมินก็ผ่านมาขับมาเรื่อยๆนะตรงนี้อยู่ในบริเวณศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะมีหลาย ๆ ตึกหลาย ๆ อาคารเยอะแยะเต็มไปหมด ซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยที่แอดมือมานี่รู้สึกจะมีไม่กี่อาคารนะครับ ที่มาทำธุระแล้วก็เอาพูดง่ายๆคือมาสอบเข้าทำงานเนี่ย10เกือบ20 ปีแล้วมั้งฮะ17 18 ปีประมาณนี้แหละนะครับ ที่แอดเข้ามาครั้งนั้นนะครับ ก็คือหลังจากนั้นก็ไม่ได้เข้ามาอีกเลย พอเข้ามาอีกทีตอนนี้เนี่ยตึกอาคารเต็มไปหมดนะครับ อันนี้ก็ถือว่าบริเวณในศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรตินะครับ บริเวณนี้ด้านซ้ายมือจะเป็นในแนวของศูนย์จุฬาภรณ์นะครับ เป็นทั้งโรงพยาบาลทั้งอะไรละในแนวตรงนั้นเนี่ยแต่แอดมินก็จะมาดูฝั่งทางด้านขวามือเป็นหลักนะครับ เป็นศูนย์ราชการทั้งจะมีหลายอาคารนะครับ อาคาร A อาคาร B อาคาร C แล้วก็ อาคารหลายๆอาคารเนี่ยก็เกิดใหม่ทั้งนั้นนะก็คือ มีการสร้างตลอดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ถนนอาคารจอดรถหรือว่าอาคารที่ทำงานเนี่ย ค่อนข้างจะสร้างมาเรื่อยๆนะครับจนจะเต็มไปหมดแล้วนะครับตรงนี้แอดมินเองขับรถมาฝั่งนี้ที่จริงก็ขับรถเพื่อที่จะหาที่จอดนะครับแต่ว่าพอเห็นตรงที่เขาเขียนป้ายว่าจอดเนี่ยเขาก็จะมักจะระบุว่า พูดมาติดต่อแล้วก็ มีบัตร จอดอะไรประมาณนี้เนี่ยแอดไม่มีบัตรจอดแอดก็ต้องไปหาจอดตรงที่ เขาไม่ได้ระบุนะครับว่า บุคคลผู้มาติดต่อหรือว่าคนข้างนอกเนี่ยเข้ามาจอดตรงไหนก็ขออนุญาตขับมาเรื่อยๆนะครับดูบรรยากาศว่าเป็นยังไงกัน ในช่วงนี้ก็ ถนนหนทางร่มรื่นดีนะครับอันนี้เป็นถนนภายในศูนย์นะครับตรงนี้เป็นถนนภายในศูนย์ราชการส่วนใหญ่ก็ คนก็จะมาติดต่อเขาก็จะบอกตลอดแหละว่าให้จอดตรงไหนตรงไหนบางทีก็ อยากจะเข้าไปจอดแต่ก็เขาจะเห็นป้ายบอกว่าเต็มก็มีนะครับอาคารจอดรถเต็มหลายๆช่องทางที่จะเข้าไปจอดเนี่ยแอดมินก็ขับรถมาเรื่อยๆเพื่อที่จะหาที่จอดสะดวกสะดวก นิดนึงนะครับนะฮะตรงนี้ คือจอดริมถนนนี่คงจะไม่ทันนะครับตรงนี้เขาคงจอดตั้งแต่ มาทำงานหรือว่ามาตั้งแต่ช่วงคนแรกๆเลยนะครับตรงนี้ ส่วนใหญ่ก็ จอด ภายในอาคารซึ่ง เงื่อนไขก็สารพัดนะครับเช่นว่าจะต้องมีบัตรจอดรถจะต้องมี แลกบัตรหรืออะไรยังไงนี่แหละนะครับตรงนี้ก็ ถือว่าเป็นประสบการณ์นะครับอันนี้เล่าให้ฟังว่าแต่ละที่นี่เขาก็จะมี กฎ อะไรต่างๆสำหรับที่จะเข้าไปจอดหรือว่า แม้แต่ว่าจะเข้าไปทำงานเนี่ยเขาก็ เข้าไปติดต่อธุระหรือว่าติดต่อในหน่วยงานอะไรต่างๆนี่ก็สามารถเข้าไปจอดได้แต่ว่าก็จะต้องมีเงื่อนไขของเขานะครับตรงนี้ แอดมินก็ยังไม่มีที่จอดก็ ถือโอกาสนะครับ ขับรถดูบรรยากาศภายใน เรื่อยๆนะฮะอย่างที่แอดมินบอกนะครับ ตามข้างทางเนี่ยก็มีการก่อสร้างตลอดแหละนะครับไม่ว่าจะเป็น แม้กระทั่งนะครับปลูกต้นไม้หรือว่าอาคารต่างๆเนี่ยก็ มีการปรับปรุงซ่อมแซมรีโนเวท ทำใหม่พวกนี้จะค่อนข้างที่จะเยอะนะครับบริเวณค่อนข้างจะกว้างนะครับตรงนี้ต้องศึกษาข้อมูลดีๆนะครับว่าจะไปอาคารไหนเนี่ย อย่างแอดมินเองเนี่ยเคยมาครั้งสองครั้งนี่ไม่รู้เลยนะครับว่าจะต้องไปจอดตรงไหน ตรงนี้ก็ไม่มีที่จอดนะครับแอดมินจะต้อง ย้อนกลับมาใหม่นะครับตรงนี้ ตรงนั้นก็เต็มตรงนี้ก็จะต้องมีเงื่อนไขว่า จะต้องมีบัตรจอดรถอะไรเขาจะทำบัตรจอดรถหลายๆที่ก็ทำก็เลยต้องออกมาบนถนนแจ้งวัฒนะ ตรงนี้แล้วค่อยเข้าไปใหม่นะครับตรงเมื่อสักครู่นี้สถานีรถไฟสายสีชมพูนะครับหรือว่าสายน้องนมเย็นเนี่ย สถานีศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรตินะครับก็ ผ่านมาเมื่อสักครู่ก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาก็จะเป็นในส่วนของอาคาร A นะครับ ตรงนี้ก็ไม่มีที่จอดนะครับ เห็นแวบๆว่ามีแต่ระบุในเงื่อนไขบอกว่าจะต้องเป็น นี่ฮะเต็มบ้างแล้วก็จะต้องมีบัตร ไอ้รถนะบัตรจอดรถนะคือคงจะเป็นประมาณว่า เจ้าหน้าที่ที่ทำงานอยู่ในอาคารเขาก็จะต้องทำบัตรจอดรถให้สำหรับรถแต่ละคันแต่ละคันนะครับนี่ก็ย้อนกลับมาอีกเหมือนเดิมนะครับ เพื่อที่จะหาจอดรถใหม่ที่จอดรถใหม่ ซึ่งตรงนี้แอดก็จะเข้าจอดรถตรงนี้นะครับ อาคารดี ดีโพสนะครับ ชื่อเต็มแต่ละพูดง่ายๆเนี่ยก็เรียกสั้นๆนี่คือจะจอดรถตรงบริเวณ ที่จอดรถของอาคารดีนะครับ ตรงนี้ แอดมินเห็นแล้วนะครับ ว่าจะต้องจอดตรงนี้ก็ ขับรถมาเรื่อยๆนะครับ ดูเงื่อนไขตรงนี้ก็ ค่อนข้างที่จะไม่มีอะไรมากนะครับ นี้ก็มีระบุทางเข้าแอดวิ่งเข้ามา เพื่อที่จะเข้าไปจอดรถในบนอาคารจอดรถดีนะครับ เงื่อนไขนิดเดียวนะครับ ตรงนี้ก็คือจอดรถฟรี 2 ชั่วโมง เศษ ของ 2 ชั่วโมงเนี่ย ก็คิดเป็น 20 บาทนะครับ ตรงนี้ก็คือเงื่อนไขก็ไม่ได้ต่างจากอาคารของเอกชนนะครับ ตรงนี้เป็นของหน่วยงานราชการก็จริงแต่เขาสามารถที่จะรองรับคนที่มาติดต่องาน แล้วก็มาจอดรถ ทิ้งไว้ที่จะไปต่อสถานีขึ้นรถไฟสายสีชมพูนะครับ ครับคลิปบรรยากาศการเดินทางมาสู่ราชการ เฉลิมพระเกียรติแจ้งวัฒนะขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขาดตกบกพร่องยังไงก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ ขอบคุณทุกยอดวิวและการแชร์โชคดีมีความสุขขอบคุณครับ